อ๋อ อันนี้เป็นเหมือน เฮ้ย ชอบกินอันนี้
ป่าละ
มันเด้งเด้งอ่ะ
ไหนขอดูหน่อย
เด้ง
เฮ้ยไข่ปลาแซลมอนของเราหมีนะคะน่ารักมากๆเลย มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเพราะว่าตัวเองรวมรสไง โอ้ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ
YimYam TV
สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะ
วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาทำ โดนัท
ทำขนมญี่ปุ่นทำเองโชว์หน่อยค่ะเพราะว่าแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะของหนูยิ้มจะทำโดนัทแบบนี้นะคะ
ขนมญี่ปุ่น นี่ค่ะ โดนัท กับ
กับอะไรเอ่ยขอดูซูชิหน่อยค่ะนี่ซูชิเราจะทำโดนัทกับซูชิแบบนี้นะคะ
ซูชิ เขาให้แกะตามรอยปะ
โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอันนี้เป็นของญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะที่แม่ปุ๋ยซื้อมาเหรอคะโอเค
เราต้องแกะตามรอยปะค่ะ ได้แล้ว
เป็นจานที่เอาวางซูชิอะค่ะเป็นถ้วยต้องเปิดดีๆนะ ใช้กรรไกรตัดเปิดดีๆนะเห็นไหมเขาบอกว่าเนี่ยใช้กรรไกรตัดตามรอยค่ะ ของหนูแย้มนะคะมีอะไรบ้างคะก็จะมีผงสีต่างๆนะคะสีเหลืองสีชมพูสีส้มสีเขียวสีน้ำตาลสีฟ้านะคะอู้แล้วมีอะไรด้วยอ่ะเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นเหมือน เฮ้ย ชอบกินอันนี้
มันคืออะไรหรอ
กล้วยกวนเหรอไม่ใช่
อ๋อ
มันให้เรายืดยืดยืดแล้วก็เอามาพั
มันเหมือนคือสาหร่ายที่เอาพันกับ
น
ไข่ปลาแซลมอนไงคะโอ้ของหนูยิ้มทำไมคว่ำอย่างนี้อ๋อแม่พิมพ์เป็นแม่พิมพ์นะคะเปิดออกมาโอ้โหก็จะมีผงต่างๆข้างหลังของผงนะคะ
เราต้องตัดตามรอยปะนะ เพราะอันนี้คือที่ที่ยิ้มจะ ทำ อันนี้ที่วางแป้งสีขาว มีอันเล็กกับอันใหญ่
โอ้ค่ะ
แล้วก็อันนี้สีน้ำตาล อันนี้จะทำรูปพวกนี้ เขาก็จะให้มันทำตรงนี้นี่ไงของแยมแค่นี้เลย
แล้วก็หนูแย้มอันนี้เป็นจานวางซูชิแต่ละชิ้นเป็น
ของแยมแค่นี้เลย ผงฟุ้ง
ใส่ลงไป
ใส่ช่องนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่อยๆค่อยๆใส่ลงไป
ต้องใส่ให้เต็มเลย
ใส่ให้หมดเลย ของยิ้มจะใส่ตรงไหนล่ะคะผสมกันตรงไหนตรงนี้อะคะ
ตรงนี้เขาบอกว่า
ตรงนี้ก็คือที่ตวงน้ำก็คือตัดจากในถาดที่เขาแถมมาให้นะคะ
หนึ่ง
1 2โอ้แล้วก็เติมนิดหน่อยพอ2แล้วก็เติมนิดหน่อยพอพอ
สอง สาม
3
แม่ปุ๋ยบอกว่าเทน้ำจนกว่ามันจะปั้นได้
นิดหน่อยก่อนทีละนิดก่อนโอเคคนเลย
ให้ยิ้มทำใส่ช้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ละคนใช้ช้อนคน ของยิ้มก็จะเป็นการปั้นโดนัทใช่ไหมคะคนให้เข้ากันจริงๆนะกดคนกดคนเลยค่ะเพื่อให้มันเข้ากันจริงๆใช่กดคน กดคนกดคนเลย
เฮ้ย ของยิ้มได้แล้ว
ของหนูแย้มเป็นไงบ้างของแย้มคนคนคนกดขยำกดขยำขยำเลยนี่ไงข้าวปั้นของเราละ
ยังมี มันเด้งเด้งอ่ะ
ไหนขอดูหน่อ
เด้ง เหมือนกันเลยเด้งๆเหมือนกันเลย
เฮ้ย ของหนูยิ้มคนยิ้มขอดูหน่อยค่ะเด้งๆยังไง อุ้ยสามารถปั้นได้เลยใช่ไหมคะ
พอได้แป้งแบบนี้ปุ๊บก็เอาแป้งลูกใหญ่เนี้ยไปกดตรงนี้
อ่ะกดได้แม่พิมพ์เลยเหรออ๋อนี่ไงเขามีแม่พิมพ์ให้ แล้วก็ได้พลิกดู
ถุงนี้แหละค่ะถูกแล้ว
อย่างนั้นแหละเป็นรูๆอย่างนั้นแหละอุ้ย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 
แม่ปุ๋ยเร็วๆนี่
พร้อมดู พร้อมอีกด้านหนึ่งสิคะ นี่ขอดูหน่อย โอ้ยน่ารักมาก
พอเสร็จปุ๊บ
อ่ะพักเก็บไว้
ยิ้ มจะวางไว้ตรงนี้
ดับเบิลดูดน้ำแล้วก็มาใส่ลงไป
ต้องใช้ช้อนคนไปด้วย
โอเค สีเหลืองนี้เราจะทำเป็นไข่หวานนั่นเองใส่ลงไปอีกค่ะหนูแย้มบีบจุดเลยหมดเลยนั่นน่ะโอเคอ่ะคน
เฮ้ยมันจะได้มีความเยอะนิดนึงไง
ค่ะ
นี่
ไหนคะหนูยิ้มทำน้ำราดอยู่นะคะ ถ้ามันข้นเกินไปเราอยากได้เร็ว
ข้น ถ้าข้นนะมันจะทาง่าย
หรอโอเคค่ะอันดับต่อไปเรามาทำสีแดงที่เป็นเนื้อทูน่าดูดน้ำลงไปได้เลยบีบลงไปนี่ไงสีแดงกดลงไปเยอะๆเลยค่ะเยอะๆเลย
อีกสีหนึ่ง ฝนตกหนักเลย ใช่สีแดง บีบลงไปเลย
ใส่ลงไปอีกใส่ลงไปอีก
จะรู้ว่ามัน คนก่อนคนก่อนคนให้มันเข้ากันก่อน
คนก่อนสีแดงจริงๆด้วยโอ้โห
ฝนตก ฝนตกหนักเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
บ้านยิ้มแย้มฝนตกหนักเลย
บ้านหนูใช่บ้านยังฝนตกค่ะ
เลยมาทำขนมรอฝนหยุด
เลยมาทำขนมรอฝนหยุด
ก่อนหน้านี้ฝนไม่ตกนะแต่ตอนนี้ฝนตก
หอมจริง
หอมฟุ้งเลย
หอมมากหนูยิ้มโอ้ยอยากให้พี่กล้องมีกลิ่นจังเลยอ่ะอยากให้น้องๆที่บ้านได้ดมกลิ่นบ้าง
ไม่ มันมาจากของแย้มด้วย
ไหน
สีแดงมันคือองุ่น
โอ้
เพราะมันมาจากของแย้มสีแดงของยิ้มสตรอเบอรี่
อ๋อเหรอคะโอเคค่ะของหนูแย้มถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ยืดค่ะ
ยืดคือยังไงหรอ
ยิ้มถึงขั้นตอนทำช็อกโกแลต
โอ้โห
มันจะต้องเทมัน
อ๋อยืดก็คือตรงนี้นะคะเราจะทำเป็นเหมือนมันแทนสาหร่ายเนาะอ๋อยืดให้มันเท่านี้เหรอคะ
ยืดเจ้านี่ ค่ะ
โอ้โหยืดง่ายมากเลยนะโอ้ ดึงออกมาอย่างนั้นได้เลย
แค่นี้เสร็จแล้วคราวนี้ยังก็ต้องแบก
แค่นี้เองเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ยังต้องแบกก่อน
อ๋อต้องกดให้มันแบบ
พอดี
ใหญ่ๆขึ้นอีกนะคะ
ได้ละ <laughs> เสร็จละ อาจจะเบี้ยวเบี้ยวนิดนึงแต่ก็ได้อยู่
A กับ B อ่ะ A B กับ
ถึงขั้นตอนหยดแล้วอ๋อ
B ก็คือตรงนี้ นี่ค่ะ
A สิผงเขียว B สิผงส้ม
A B ตรงนี้นะคะหนูยิ้มคะโอ้สีสวยมากเลยค่ะสีขาวกับสีชมพู
โอ้ย
อ๋อโอ้โหหนูยิ้มใส่ผงลงไปค่ะ ในถุงเหรอคะเป็นผงช็อกโกแลตแน่เลย ผงสีน้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะโอเคอย่าเพิ่งคนแม่ปุ๋ยเอาพิงตรงนี้ให้นะหนูยิ้มนะแล้วเราก็จะเทผง
อย่าเพิ่งคนนะ ขอหนูยิ้มต้องทำ แล้ว
สีเขียวใส่ลงไปที่ A ใช่ไหมคะ
เทผงเขียวเทเลยเหรอ
ค่ะเทลงไปเลยค่ะ
ใช่เทลงไปในผงเขียว
เทลงไปเลย
เทผงเขียวลงไป
ค่อยๆนะค่อยๆนะคะตรงๆ แล้วก็อะไรเอ่ย
คน
คน ค่อยๆค่ะค่อยๆค่ะเดี๋ยวมันล้นมาฝั่งนี้
นี่เศษที่ฉันทำ
ค่อยๆคนค่อยๆคนค่อยๆคน
เศษเนี่ย
แล้วต่อไปเราก็ เอาผงสีส้มนะคะ
แดงสีส้ม
สีส้มใส่ลงมาตรงนี้นะคะ คนให้ละลายเหมือนกันใช่ไหมคะโอ้เปิดง่ายเนาะ โอ้ ไข่ปลาแซลมอนแน่เลยอันนี้
ละลายหมดแล้วค่ะ
โอเค
คราวนี้ก็ใช้ dropper ดูดใช่ไหม
ดูดสีส้มนะคะมาใส่สีฟ้า ต้องอยู่เป็นเม็ดๆอุ้ย ค่อยๆค่อยๆแบบใจเย็นๆใจเย็นเฮ้ยหนูยิ้มมันเป็นก้อนจริงๆอ่ะ เป็นกลมๆจริงๆอ่ะดูสิ เฮ้ยเจ๋งมากเลย
ยังจะมี
โอ้สุดยอดเลยค่ะ แปดไปก่อนใช่ปาดไปก่อนปาดแล้วก็เกลี่ย นี่สุดยอดเลย นี่ชึบชึบชึบเลยอ๋อหนูยิ้มจะทาหน้าแล้วอ๋อบีบแต่งหน้ามันนะคะด้วย
อุ๊ยรูใหญ่เกิน
นี่ ช็อกโกแลตโอ้โห จุ๊บ โอ
แล้วก็เหมือ้นใส่น้ำเยอะๆไปนิดนึงนะ
เจ๋งอ่ะ นี่น่าทานมากๆเลยค่ะเจ๋งมากๆเลยหนูแย้มเป็นยังไงบ้างเฮ้ยไข่ปลาแซลมอนของเรา เหมือนจริงๆไหมขอใส่มนๆสัก2 เม็ดได้ไหมคะเพื่อโชว์ดู เฮ้ยมันเป็นเม็ดจริงๆอ่ะ
อุ๊ย
โอ้ มันเป็นเม็ดเหมือนไข่ปลาแซลมอนจริงๆเลยค่ะหนูแย้มอยากจะทำ
เอารูปวงรีง่ายๆเลยวงรี
หนูแย้มจะทำซูชิหน้าอะไรคะต้องแบ่งเป็น3ก้อนเนาะ1ก้อน2ก้อน3ก้อนเพราะฉะนั้นต้องแบ่งข้าวเป็น3ก้อนถูกต้องไหมคะเฮ้ยออกมาสวยเลยอะ
โอเค แป๊บนึงไหว
หนูแย้มจะทำหน้าอะไรก่อนคะ
หน้านี้ก่อนค่ะ
หน้าโอ้โหแซลมอนก่อนเลยเหรอคะ ดูนะ พันบนข้าวเลยนะคะ
มันต้องโผล่ออกมานิดนึง
ต้องโผล่มานิดนึงเพื่อที่จะได้มีที่
แม่ปุ๋ย
ใส่ แซลมอนนะคะ
พอดีเลย
พอดีเลย
โอเคต้อง
ดึงขึ้นมานิดนึง ว้าวน่าทานมากเลยค่ะ โอ้โหล้น
แม่ปุ๋ย
คือแบบ แซลมอนนี้แบบไข่แซลมอนนี่จุกๆเลยเนาะ
เหมือนมากแต่ล้นไปนิดนึง
เหมือนมาก <laughs> ต่อไปค่ะหนูยิ้มนะคะโหหนูยิ้มนี่ไงเป็นผงโรยหน้านะ
มันเหมือนเป็นเศษคุกกี้
เป็นผงโรยหน้า
และยิมจะใส่จัดเต็มอันนี้ใส่กับช็อกโกแลตอันนี้
อ๋อเหรอคะหนูแย้มจะทำไข่หวานแล้วนะโอ้หนูยิ้มออกมาเป็นแผ่นเลยค่ะ อุ้ยตื่นเต้นออกมาเป็นแผ่นเลย เอาขาด
ไม่เป็นไร แค่นี้
ข้าวอยู่ไหนคะข้าวอยู่ไหน ทำไมข้าวแบ่งเป็นนี่ไข่หวาน2 ชิ้นนะคะโปะเลยนี
งั้นจะเหลื่อ
ข้างหน้าใส่หวาน
ก้อนเล็กๆไว้อีกหลายๆก้อนไว้ทำ
แม่ปุ๋ยอย่างต่อไปที่จะทำ
รูปหน้าหมี
โอ้ยอยากเห็นจังเลย
ยังกำลังจะทำ
โอ้โหชิ้นโตมาก ทูน่า ทำไมข้าวนิดเดียวอ่ะ
<laughs> ให้หน้าจุกๆ
อ๋อให้หน้าให้เนื้อทูน่าแบบจุกๆเลยนะคะสีแดงก็ได้ค่ะ ดูนะดูนะ โอ้ โปะแบบเยอะอ่ะ
ทำไมไม่โลมันเลยอะ
เนาะโรมาเลย
อู
ห่อมาเลย้แม่ห่อข้าวเลย
ย
เอาโรมาเลยแล้วก็เอาไข่แซลมอน
เฮ้
ม้วนตั้งนะม้วนตั้งนะ นี่ไง โอ้โหใช้เนื้อทูน่า โรข้าวแทนแล้วก็ใส่ ไข่ แซลมอน คนไหนโหยน่าทานมากเลย หนูแย้มบอกว่าหน้านี้นะคะจะแบบรวมค่ะรวมไส้ค่ะรวมหน้า มีทั้งไข่หวาน ทูน่าแซลมอนสาหร่ายโดนดึงมาโปะ
เดตุ้มเป
หนูแย้มเสร็จแล้วนะคะเรามาดูกันค่ะ น่าทานมากๆเลยอันนี้เป็นซูชิหน้าไข่หวานนะคะอันนี้ซูชิหน้าไข่ปลาแซลมอนไข่หวานอันนี้เป็นสาหร่ายไข่ปลาแซลมอนค่ะแล้วก็อันนี้เป็น ทูน่าหนูแย้มจะลองชิมอันไหนคะ
จะลองชิมสีดำ
จะลองชิมสีดำเหรอคะ ชิมสาหร่ายเหรอคะ รสชาติเป็นยังไง
อร่อยนะ
หยิบเข้าไปเลย อันนี้เป็นแบบรวมเหรอคะ <laughs> เอ๊ะ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเพราะว่าตัวเองรวมรสไง โอ้ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวอ่ะหนูยิ้มถึงไหนแล้วโอ้ยดูสิ หนูยิ้มทำหน้าเพิ่มขึ้นมานะคะทำเพิ่มขึ้นมาเป็นหมีนะคะน่ารักมากๆเลย นี่มี4 ชิ้นพอดีเลยนี่ โอ้แบบเป็นยาวๆแบบนี้เลยเหรอคะ นี สวยมากเลยอ่ะโอเคค่ะเราก็มาถึง
การกิน
ยิ้มเลยค่ะ หมี
อร่อย
มันเป็นรสชาติยังไงล่ะคะ
หวาน
ช็อกโกแลต
โอ้วันนี้สนุกสนานมากๆหนูยิ้มหนูแย้มได้ประสบการณ์การทำขนมญี่ปุ่นซูชิกับโดนัท
ยังชอบทำแต่ไม่ชอบกิน
<laughs> มันจะออกแบบเป็นรสชาติเปรี้ยวๆเนาะแม่ปุ๋ยเคยนะคะ
ยิ้มดูดิแหวกมาก
แล้วน้ำจิ้มของมันล่ะ
อุ้ย มันมีน้ำจิ้มด้วยเหรอ
นี่ไง
โอ้ยหนูแย้ม ลืมทำ
มันต้องผสมด้วยนะ
โชยุใช่ไหม <laughs> ดีแต่ก็ดีนะที่หนูยิ้มยังทักบอกทันอยู่ค่ะแม่ปุ๋ยซื้อที่เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์นะคะแม่ปุ๋ยเชื่อว่าอินเทอร์เน็ตน่าจะมีนะคะก็ลองไปหาซื้อมาลองทำดูได้นะคะมาแล้วกลิ่นมันจะเป็นยังไงนะเหมือนโชยุไหม เดี๋ยวลองดมกลิ่นดูสิ
ไม่เหมือน
มันเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่าคะ
ไม่รู้เหมือนกันจะลองชิมโชยุดูว่าจะรสชาติเป็นไง
ลองชิมหน่อยนึง สองสาม
เปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆหนูยิ้มหนูแย้มค่ะเล่นเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บกวาดกันนะคะเดี๋ยวหนูยิ้มหนูแย้มขอตัวเราไปเก็บกวาดก่อนนะคะขอทำความสะอาดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย